ซึ่งหัวหน้าเจ้าเนี่ยนะก็เป็นคนที่สังเกตสังกาคนเก่งอ่านอารมณ์คนเก่งดูออกเลยว่าศาสตราจารย์เซินก็มีใจให้ตัวเองเหมือนกัน ทีเนี้ยก็เลยแบบเดินหน้าแบบเต็มกำลังมากแต่ว่าศาสตราจารย์เซินนะก็คือเหมือนกับยั้งตัวเองอะ ชอบเขาแหละแต่ว่าเวลาที่เขามองมาก็คือก้มหน้ามองนกมองฟ้ามองฝนมองทุกอย่างยกเว้นหัวหน้าเจ้าเวลาคุยกับหัวหน้าเจ้าไม่เคยสบตาเลยแบบขยับแว่นมาบังสายตาตัวเองตลอดเวลา แต่พอแบบหัวหน้าเจ้ามองแบบมองไปทางอื่นอะก็คือ แบบสายตาลึกซึ้งอะสายตาแบบแล้วเราก็หา กันจนเจออย่างเงี้ย โอ้ แล้วทีนี้เนี่ยศาสตราจารย์เซินเนี่ยก็พยายามที่จะแบบตีตัวออกห่างจากหัวหน้าเจ้าตลอดเวลานะแบบหัวหน้าเจ้าชวนไปกินข้าวชวนไปดูหนังอะไรเงี้ยก็คือแบบ ติดประชุมติดคุยกับนักศึกษาอะไรเงี้ยตลอดเวลา จนหัวหน้าเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ยอมแพ้ รู้ว่าศาสตราจารย์เซินชอบตำราโบราณซึ่งตำราโบราณเนี่ยนอกจากจะราคาแพงแล้วมันยังหายากด้วยคือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้แกต้องมีเส้นสายแกต้องมี รู้แหล่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหัวหน้าเจ้าเนี่ยก็มีครบทุกอย่างนะก็ไปหาซื้อมาให้เขาแบบเอามาให้เขาไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบว่าซื้อมาอย่างแพงเลยนะซื้อมาแบบอย่างแพงเลยอะแล้วทีเนี้ยก็มาบอกเขาว่า พอดีว่าคนรู้จักผมเนี่ยเขาจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วเขาไม่รู้ว่าจะเอาไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนเอาเป็นว่าคุณช่วยผมแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยหรอ แบบเสียเงินจนแห้งกรอบไปหมดบอกไม่เป็นไร <laughs> แล้วความสายเปย์เนี่ยก็ยังไม่ได้สิ้นสุดตรงนั้นพอรู้ว่าความรู้สึกของเราเนี่ยมันเริ่มเพิ่มมากขึ้นถึงขั้นแบบว่าซื้อบ้านเลยซื้อบ้านใกล้มหาวิทยาลัยศาสตราจารย์เซินเนี่ยจะได้ไม่ต้องรีบตื่นเช้าขับรถฝ่ารถติดไปทำงาน เดี๋ยวแบบพอซื้อบ้านเสร็จปุ๊บตกแต่งอะไรเสร็จปุ๊บชวนศาสตราจารย์เซินเข้ามาอยู่ด้วยกันมึงมันขนาดนั้นแล้วเขายังไม่ยอมไปกินข้าวกับแกเลยแต่แกซื้อบ้านรอเขาแล้วอะ หลังจากที่หัวหน้าเจ้าเนี่ยได้ทำการเคลียร์ของชิ้นแรกเสร็จสรรพเรียบร้อยก็คือของศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรกแล้วก็คดีนักศึกษามหาลัยเสร็จสรรพเรียบร้อยมันก็เลยไม่มีข้ออ้างในการที่จะติดต่อหาศาสตราจารย์เซินและศาสตราจารย์เซินเนี่ยก็ใช้ จุดเนี่ยในการแบบตีตัวออกห่างแรงมากโดยการบอกว่าผมไปดูหนังกับคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องพานักศึกษาแบบไปศึกษานอกสถานที่หัวหน้าเจ้าเนี่ยก็เลยแบบที่ไหนหรออะไรอย่างเงี้ยศาสตราจารย์เซินเนี่ยก็ยอมบอกนะก็บอกเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยพอแห้งๆกลับมาที่สำนักงานก็ปรากฏว่ามีลูกน้องคนนึงอยากจะกลับบ้านเกิดของตัวเองซึ่งมันเป็นสถานที่แบบใกล้ๆกับที่ศาสตราจารย์เซินจะไป หัวหน้าเจ้าซึ่งปกติก็ไม่เคยจะสนใจเรื่องของลูกน้องเท่าไหร่หรอกอะไรเงี้ยก็เกิดทำตัวเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันพาเธอไปเอง <laughs> อย่างนั้นเลยแก